หรือแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นั่นแหละ เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ครับ หรือว่าแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ ทีนี้ไอ้แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์ตัวนี้ครับ มันมีอีกหลายประเภทมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัว shareware นะครับ เป็นของ ตัว freeware ครับ Open Source นะครับ Package Custom อะไรพวกนี้มันมีชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งข้อนี้ครับเราก็ลองดูก็ได้ครับ ว่าเขาเป็นประเภทไหนนะครับ จริงๆข้อนี้มันมีข้อที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นคำตอบอยู่ 2 ลักษณะครับ หรือว่า 2 ประเภทนะครับ ข้อนี้มีอยู่ 2 ประเภทนะ พอมาดูจริงเฮ้ยมันมีเป็นไปได้อยู่ 2 ลักษณะอ่ะเป็น 2 ลักษณะที่ว่าคืออะไรครับ ซึ่งข้อนี้ มันเป็นไปได้อยู่ 2 ลักษณะก็คือ 1 ครับ shareware ครับ 2 คือแพ็กเกจครับ อ่ะ เนื่องจากว่าไอ้ตัว Microsoft Office Word PowerPoint Excel เนี่ยหรือตระกูล Microsoft Office ทั้งหมดเลยเนี่ย มันเป็นตัวที่ แต่ก่อนเนาะนะครับแต่ก่อนมันเป็นตัวที่เราซื้อขาดมาเลย ไม่ได้มีบริการเป็นรายเดือนรายปีเหมือน Microsoft Office 365 นะครับ เป็นแบบซื้อ license มาเลย ซื้อ Serial Number มาลงเครื่องปุ๊บเราได้หมายเลขมา แล้วก็กรอกเข้าไป มันก็จะติดกับเครื่องเราไปตลอดเลยนะครับ ลักษณะนั้นเรียกว่า shareware ครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเราไม่ซื้อของเขามาจริงๆเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มีอะไรครับ มีหมดอายุครับ มันจะขึ้นแถบสีแดงเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหมดอายุการใช้งานแล้วต้องเปิดใช้งานผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ครับ เนาะหรือลักษณะของ shareware เนาะไม่ใช่ของ Microsoft Word นะ มันจะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือปิดคุณสมบัติบางอย่างไว้ครับ ปิดคุณสมบัติบางอย่างไว้คือบางอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ให้เราใช้ฟรีได้ตลอดแหละ ให้เราใช้ฟรีได้ตลอดชีพเลยครับ ไม่มีหมดอายุใด ๆ ทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ จะตามมาคืออะไรครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือเขาจะปิดบางคุณสมบัติไว้นะครับ จริงๆ shareware ที่เป็นการปิดคุณสมบัติเนี่ยเราน่าจะเจอในพวกแอปพลิเคชัน หลาย ๆ แอปพลิเคชันเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันแต่งรูปนะครับ แอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน อาจจะเป็นเกมก็ได้ครับ เขาเรียกว่าให้ใช้งานฟรีใช้งานแบบตลอดชีพเลยนะครับ แต่มันจะปิดคุณสมบัติบางอย่างไว้ เราอาจจะเคยเห็นว่าที่มันเป็นตัวโปร เราอยากใช้ฟังก์ชันนี้เราจะต้องซื้อ เราต้องจ่ายเงินเพิ่ม เราอยากจะได้ของอะไรบางอย่างมาเนี่ย เราจะต้องใช้เงินเพิ่ม เหมือนในเกมแหละนะครับ เหมือนกัน ลักษณะนี้ครับเป็น shareware คือใช้งานฟรีอย่างเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มก็ได้ แต่อะไรครับ ถ้าเราอยากได้เพิ่มเนี่ย เราจะต้องเสียเงิน เราอยากได้คุณสมบัติอะไรลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างมาเนี่ย เราจะต้องเสียเงินเพิ่ม ลักษณะนี้เรียกว่า shareware ซึ่ง Microsoft เองก็เหมือนกันครับ แต่ Microsoft เองไม่ได้ปิดคุณสมบัติ แต่ Microsoft กำหนดอะไรครับ วันหมดอายุไว้ ทีนี้ก่อนที่จะตอบเนาะ หลังๆมานะครับ Microsoft ก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยอินเทอร์เน็ตโลกของอินเทอร์เน็ตมันเริ่มเข้ามาครับบางคนเนี่ยไม่อยากซื้อสิทธิ์ขาดเขาอยากจะเช่าเป็นรายเดือนรายปีเขาก็เลยเกิดเป็นตัว Microsoft 365 ขึ้นมาเป็นลักษณะบริการแบบเช่าครับจ่ายเป็นรายเดือนจ่ายเป็นรายปีเอานะครับประมาณนั้นดังนั้นมันถือว่าเป็นประเภทอะไรครับแพ็กเกจซอฟต์แวร์ได้ครับตัวนี้เนาะ แพ็กเกจซอฟต์แวร์คืออะไรครับคือแพ็กเกจก็คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาตั้งขายเลยเอามาโพสต์ขายเลยให้เราดาวน์โหลดใช้งานเลยหรือตั้งเป็นกล่องไว้ให้เราซื้อได้เลยนั่นเองเขาเรียกว่าแพ็กเกจซอฟต์แวร์คือ พร้อมให้เราดาวน์โหลดไปใช้งานเลยเนาะแต่ถ้าเป็น custom ตัวนี้คือเราจะต้องไปจ้างเขาทำครับ custom ก็คือกำหนดเองเช่นเราอยากทำโปรแกรมให้ร้านตัวเองใช่ไหมครับให้ร้านของเราเนี่ยขายของบางอย่างเราอยากได้โปรแกรมประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ลักษณะนี้ครับเราจะต้องเป็นยังไงครับเราจะต้องไปจ้างเขาครับเรียกว่าการ custom เนาะส่วน shareware 2อันนี้ซ้ำกันนะครับเนาะ อ่ะโอเคข้อต่อมานะครับข้อต่อมา ข้อใดครับที่ไม่ใช่ครับหน้าที่ของตัวระบบปฏิบัติการนะครับหรือว่าตัวอะไรครับ OS ครับ Operating System ครับหรือว่า OS ตัวเนี้ยมันเป็นซอฟต์แวร์ประเภทไหนครับซอฟต์แวร์มีอยู่ 2 ประเภท 1 ซอฟต์แวร์ระบบ 2 ซอฟต์แวร์ประยุกต์เหมือนข้อเมื่อกี้ครับเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์แต่ตัวระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นซอฟต์แวร์ระบบครับ ซึ่งไอตัวระบบปฏิบัติการเองเนี่ยมันก็มีจริงๆมันมีเยอะมากๆนะครับมันมีเยอะมากๆแต่ตัวที่เราคุ้นกันมากที่สุดคืออะไรบ้างครับคือ Windows Windows เราคุ้นอยู่แล้วนะครับตัวที่ 1 ตัวต่อมานะครับเป็น Mac OS นะครับเป็น iOS ครับเป็น Android นะครับ มีอะไรอีกที่เราคุ้นนะครับมี DOS ครับมี DOS มี Linux Unix ไอ้พวกนี้ครับพวกนี้ล้วนแต่เป็น ระบบปฏิบัติการระบบปฏิบัติการคือตัวที่มันจะทำหน้าที่เป็น ตัวกลางครับที่เชื่อมระหว่างคนกับเครื่องนะครับเวลาที่เราทำงานเวลาที่เราใช้พวกสมาร์ทโฟนพวกคอมอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะไปสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทำงานได้จริงๆเนี่ยคือตัวระบบปฏิบัติการครับเราจะไปคลิกอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้ทำงานให้เราเลยครับเครื่องไม่ได้ทำงานให้เราเลยแต่ว่าตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยจะรับคำสั่งสิ่งที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยไปสั่งให้เครื่องทำงานให้เราเราอาจจะบอกว่าที่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้สั่งให้เครื่องทำงานอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยสั่งให้เครื่อง ไปสั่งให้ CPU ประมวลผลตลอดเวลาเราสั่งให้เครื่องเนี่ยไปใช้แรมอยู่ตลอดเวลาเราสั่งให้เครื่องเนี่ยไปใช้ตัวฮาร์ดดิสก์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตลอดการใช้งานตลอดการดูคลิปตลอดการเล่นเกมตลอดการดูหนังตลอดการฟังเพลงเนี่ยฮาร์ดแวร์เราทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งฮาร์ดแวร์พวกนี้มันจะทำงานให้เราก็ต่อเมื่อไอ้ระบบปฏิบัติการพวกนี้ครับไปสั่งให้ทำ แล้ว ไอ้ระบบปฏิบัติการพวกนี้มันจะไปสั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำเลยก็ไม่ได้อีก เราจะต้องเป็นคนสั่งครับ ด้วยการที่กดเข้าแอปพลิเคชันเกมเล่นเกมหน่อยวันนี้แค่นั้นครับ เริ่มละระบบปฏิบัติการก็จะเริ่มทำงานไปสั่งดึง CPU GPU RAM Hard Disk อะไรต่างๆ ที่มันจำเป็นต้องใช้เนี่ยดึงมาให้หมดเลย สั่งให้หน้าจอแสดงผล สั่งให้ลำโพงแสดงเสียงออกมา สั่งให้ไมค์รับเสียงพูดเราเข้าไปเนี่ยมันเริ่มละ เริ่มสั่งงานตามที่เรากำลังสั่งการอยู่ณขณะนั้น อันนี้แค่เราเล่นเกมอย่างเดียวนะ มันเริ่มไปสั่งให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นตัวระบบปฏิบัติการจึงจำเป็นและสำคัญมากๆนะครับ ทีนี้พอพูดถึงตัวระบบปฏิบัติการแล้วถามว่าข้อใดล่ะที่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หน้าที่ของตัวระบบปฏิบัติการ 1 ครับบอกว่าจำข้อมูลช่วงที่มีการป้อนไฟล์ครับ 2 ครับจัดการด้านความปลอดภัยครับ เป็นตัวกลางระหว่างเครื่องกับผู้ใช้ตัวนี้เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยครับว่าเป็นตัวกลางระหว่างเครื่องกับผู้ใช้ อันนี้ถูกต้อง แต่ข้อนี้ถามหาข้อที่ไม่ใช่นะครับ ต่อมาครับคุมฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ เมื่อกี้บอกอยู่ครับว่าเฮ้ยมันเป็นตัวกลางครับที่รับคำสั่งจากคนแล้วไปสั่งฮาร์ดแวร์หรือไปสั่งเครื่องให้เราทำงานนี่แหละ ดังนั้นหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งก็คือคุมเครื่องทั้งหมดด้วยนะครับ ต่อมาครับ อย่างที่พูดในเมื่อกี้อีกแหละว่ามันสั่งทุกอย่างที่เป็นฮาร์ดแวร์ไอ้หน่วยความจำตัวนี้มันเป็นฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจำหลักจำสำรองมันคือฮาร์ดแวร์ทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแรมหรือเป็นฮาร์ดดิสก์ก็แล้วแต่มันคือหน่วยความจำและมันคือฮาร์ดแวร์ครับ ดังนั้นระบบปฏิบัติการก็เป็นผู้ไปจัดการเหมือนกันใช่ไหมครับ เป็นผู้ไปจัดการเหมือนกัน เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราใช้งานแอปเดียวไหมในเวลาเดียวกัน บางคนทั้งเล่นเกม บางคนฟังเพลงไปด้วยระหว่างเล่นเกมอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ฟังเสียงเกมหรอกแต่ว่าฟังเพลงเราก็เปิดอีกแอปหนึ่งเพื่อฟังเพลงถูกไหมครับ ระหว่างนั้นเราก็เล่นเกมไป หรือระหว่างนั้นบางคนอ่านหนังสือไป ดังนั้นในหนึ่งวินาทีเดียวกันเนี่ยเราเปิดมากกว่า1แอปอยู่แล้วนะครับ และณขณะนั้นเนี่ย ไอ้ระบบปฏิบัติการนี่แหละ มันจะเป็นคนไปจัดการหน่วยความจำให้เราครับ ว่าเฮ้ยแรมเรามีอยู่แค่นี้เราจะแบ่ง ไปให้ตัวไหนดี เราจะแบ่ง CPU ไปให้ตัวไหนดีเฮ้ยเราจะแบ่ง GPU ไปให้แอปไหนดี เช่นเราเล่นเกม มันก็จะไปจัดการแล้วเฮ้ยเราไปดึงเอา GPU มาใส่แอปเกมดีกว่า เพราะว่าเพลงเนี่ยเขาฟังแค่เสียง ไม่จำเป็นต้องใช้ GPU เลย แล้วก็ผลักไปให้อย่างเงี้ย มันจะจัดการให้หมดเลยครับ อันนี้คือหน้าที่ของตัวระบบปฏิบัติการนะครับ เนาะเหมือนที่เราอาจจะเคยบ่นว่าเฮ้ย iPhone เนี่ยออก iOS ใหม่อีกแล้วเฮ้ยกินแบตอีกแล้วแบตหมดเร็วมากแบตหมดนู่นนี่นั่น นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือตัวระบบปฏิบัติการนี่แหละนะครับ หรือว่า iOS นี่แหละ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเขียนให้มันจัดบริหารจัดการทรัพยากร อะไรให้เราได้บ้าง เช่น บริหารจัดการแรมบริหารจัดการฮาร์ดดิสก์บริหารจัดการแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคนเขียนนะครับต่อมา การจัดการด้านความปลอดภัย อันนี้ก็ใช่เหมือนกันครับ เราอาจจะเคยเห็นว่าตัว Windows เนี่ยนะครับ หรือจริงๆตัวไหนก็ได้ครับพวกนี้ มันจะออกอัปเดต ซึ่งเรียกว่าอัปเดตบ่อยมากจนเราแบบปิดอัปเดตเลยได้ไหมใช่ไหมครับ จนบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากอัปเดตแล้วอะเปลืองเสียเวลาอยู่ที่อยากเล่นเกมอยากเล่นอยากใช้งานละไม่ต้องมารอให้มันหมุนหมุนหมุนอัปเดตอย่างเงี้ยทำไมมันอัพบ่อยจังเลย อย่างหนึ่งเลยครับ สิ่งที่เขาอัปเดตเนี่ยมันไม่ได้อัพฟีเจอร์ใหม่ๆ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยหรอก แต่ว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ เรื่องของความปลอดภัยครับเขาอาจจะไปเจอว่าเฮ้ยมันมีช่องว่างที่จะทำให้ไวรัสเข้าได้นะ มันมีช่องว่างที่จะทำให้สแปมเมล มันมีช่องว่างที่จะทำให้พวกสปายแวร์หรือเป็นช่องว่างที่จะทำให้พวกแครกเกอร์เนี่ยเจาะระบบเราได้เนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่า เขียนโค้ดให้มันปิดช่องว่างนั้นซะแล้วก็ออกอัปเดตมาประมาณนี้นะครับ เนาะดังนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่ตัวระบบปฏิบัติการเองเนี่ยไม่ได้ทำณขณะนั้นก็คืออะไรครับจำข้อมูลอยู่ในช่วงที่เกิดการป้อนไฟล์เข้ามาตัวนี้ครับไม่ใช่หน้าที่ของระบบปฏิบัติการครับแต่เป็นหน้าที่ของใครครับ จำข้อมูลช่วงที่มีการทำงานอยู่ถูกไหมครับระหว่างที่มีการป้อนไฟล์แสดงว่าเรากำลังใช้งานอยู่ เรากำลังใช้งานอยู่ดังนั้นเป็นหน่วยความจำที่ชื่อว่าแรมครับเป็นคนทำงานในส่วนนี้ระบบปฏิบัติการไม่ได้มีหน้าที่ในการจำข้อมูลแต่อย่างใดณส่วนใดก็แล้วแต่ระบบปฏิบัติการไม่ได้จำให้เราแต่คนที่จำณขณะที่เรากำลังใช้งานอยู่จริงๆเนี่ยนะครับคือแรมนะครับดังนั้นเราอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ยแรมเต็มบ้างแอปเด้งบ้างหรือโปรแกรมเด้งบ้างสาเหตุที่มันเด้งเพราะอะไรครับเพราะแรมมันเต็มนะครับอย่าลืมว่าไอ้ตัวสมาร์ทโฟนที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีหน่วยความจำที่เรียกว่าแรมเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับ เนาะ อาจจะมี6จิก8จิก12จิกก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับแต่แต่ละแอปเนี่ยมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะต่อให้หน่วยความจำที่เราไปซื้อมาที่เป็นความจำสำรองเนี่ยมีความจุ1เทราไบต์512จิก1เทราไบต์2เทราไบต์อะไรก็แล้วแต่พวกนั้นมันก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่จริงๆนะครับพวกนั้นเป็นหน่วยความจำสำรองจะจำหลังจากที่เราทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เสร็จสิ้นไปแล้วเท่านั้นเองนะครับเนาะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ1ครับจำข้อมูลตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของระบบปฏิบัติการนะครับ ข้อต่อมานะครับโปรแกรมครับที่ช่วยในการจัดการฮาร์ดแวร์บางอย่าง เรียกว่าโปรแกรมอะไรข้อนี้ มันอาจจะดูเป็นเหมือนอะไรครับระบบปฏิบัติการเมื่อกี้เพิ่งพูดไปใช่ไหมครับอาจจะดูว่าเฮ้ยระบบปฏิบัติการหรือเปล่านะครับ ข้อนี้ครับ โปรแกรมที่ทำหน้าที่บริหารจัดการหรือช่วยจัดการฮาร์ดแวร์บางอย่างนะครับเขาบอกว่าบางอย่างนะแต่ไอตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันจัดการทั้งหมดครับ ในตัวเมนบอร์ดหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เสียบอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไอเนี่ยจัดการทั้งหมดครับ ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย เช่นในเครื่องเรามันมีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นฮาร์ดแวร์มาจัดการอยู่แล้ว ทีเนี้ยเราอาจจะไปเสียบคีย์บอร์ดเพิ่มโอเค ระบบปฏิบัติการเริ่มเข้าคุมด้วยนะครับเราอาจจะไปเสียบเมาส์เพิ่มนะครับไม่ได้ใช้เมาส์จากตัว touchpad ที่โน้ตบุ๊กแล้วเราอาจจะไปเสียบ ลำโพงเพิ่มเราอาจจะไปเสียบออกจอโปรเจคเตอร์ออกจอนอกจอต่อไป 3-4 จออะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตัวระบบปฏิบัติการก็จะเข้าไปหมดเลยขอแค่เราเชื่อมต่อเข้ากับเขาเท่านั้นเองตัวระบบปฏิบัติการจะเข้าไปคุมทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนาะทีนี้ข้อนี้เขาถามหาตัวที่คุมแค่บางอย่างกลุ่มที่บางอย่างเรานึกถึงอะไร ประยุกต์ใช่ไหม ตัวโปรแกรมประยุกต์ utility driver นะครับหรือว่า D driver ครับ device driver ข้อนี้ครับเราเรียกว่าตัว driver หรือโปรแกรมขับอุปกรณ์ชื่อภาษาไทยเก๋ๆก็คืออะไรครับโปรแกรม ขับ อุปกรณ์ ในกรณีที่เราไปลง ในกรณีที่เราไปซื้อพวก คีย์บอร์ดนะครับเมาส์นะครับที่มันมีตัวควบคุมหรือตัวซอฟต์แวร์พิเศษของเขาเนี่ย ที่เราอาจจะเคยเห็นเฮ้ยมันซื้อมามันทำไมมันแพงจังวะมันจะมีตัวที่ช่วยในการปรับแต่งมีซอฟต์แวร์เฉพาะที่คุมอีกต่างหาก หรืออาจจะเป็นพวกเครื่องปริ้นนะครับมันจะมี driver ที่ลงหรืออาจจะเป็นพวกการ์ดจอนะครับที่เราไปซื้อมาเพิ่มให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ลงตัว driver หรือตัวซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ขับอุปกรณ์หรือทำหน้าที่ที่จะไปดึงประสิทธิภาพของตัวฮาร์ดแวร์ตัวนั้นมาเพิ่มเนี่ยแล้วเราไม่ได้ลงเพิ่มตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเราจะซื้อมากี่บาทก็แล้วแต่เราจะซื้อมาแพงขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอยู่แล้วถ้าเราไม่ลงโปรแกรมที่เรียกว่า driver หรือตัวโปรแกรมขับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเพื่อดึงเอาประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ตัวนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับ เนาะดังนั้นข้อนี้จึงตอบตัวนี้นะครับอ่ะข้อต่อมานะครับ หน่วยความจำนะครับหน่วยความจำแบบใดครับที่เก็บข้อกำหนดนะครับข้อนี้นะเก็บข้อกำหนดหรือค่าที่ถูกตั้งค่าเอาไว้แล้วของเครื่องนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหน่วยความจำมันมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆแล้วกันนะครับนั่นก็คือหน่วยความจำที่ชื่อว่าหน่วยความจำหลักและหน่วยความจำสำรองนะครับ โดยปกติหน่วยความจำนะครับมีอยู่2ประเภทก็คือหลักนะครับแล้วก็อะไรครับสำรองนะครับโดยหลักเนี่ย เอาง่ายๆว่าหน่วยความจำหลักจะจำตอนใช้ครับตัวนี้นะตอนใช้งานนะครับ ตัวนี้ตอนใช้งานเสร็จแล้วครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ โอเค ยกตัวอย่างเวลาที่เรา เอาง่ายๆแล้วกันตัดวิดีโอหรือว่าเราตัดคลิปเราอยากลง TikTok อย่างเงี้ยนะครับระหว่างที่เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วเรากำลังตัดคลิปอยู่เนี่ย ถามว่าหน่วยความจำหลักหรือหน่วยความจำสำรองครับที่เป็นคนจำให้ตัวนี้ก็ต้องเป็นหน่วยความจำหลักครับที่ชื่อว่าแรมจำทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะ import ไฟล์มาทั้งหมด 4-5 ไฟล์อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้หน่วยความจำที่จำก็คือหน่วยความจำหลักครับหรือว่าแรมเป็นคนจำนะครับ แต่พอเราทำเสร็จแล้วเรา export ออกครับเป็นวิดีโอที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเรียบร้อย พร้อมที่จะเอาไปอัปโหลดหรือพร้อมที่จะดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหน่วยความจำที่จำให้เราก็คือหน่วยความจำสำรองครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของ SSD แหละนะครับสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนาะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของ SSD ก็คือฮาร์ดดิสก์นั่นแหละก็จะเริ่มจำครับจำให้เราเก็บไว้แบบถาวรไม่เชิงถาวรเก็บไว้แบบตลอดจนกว่าเราจะลบทิ้งนะครับเนาะสำหรับตัวนี้เรียกว่าจำขณะที่เสร็จแล้วกับจำณขณะใช้งานอยู่หรือทำงานอยู่นั่นเอง ทีนี้เนี่ย ข้อ ใดครับที่เก็บข้อมูลที่เป็นพวกค่ากำหนดหรือค่าอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกเซตมาตั้งแต่โรงงานแล้วเนี่ยหน่วยความจำที่ว่านั้นคือหน่วยความจำที่ชื่อว่าอะไรครับ หน่วยความจำที่ชื่อว่า อะไรเอ่ยชื่อว่า CMOS ครับ ตัว อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีการทำงานประสานกันระหว่าง CMOS กับตัว BIOS อยู่นะครับไอ้ตัว BIOS มันไหนๆมันมาเรื่องนี้ละนะครับข้อนี้ตอบไปก่อนนะ CMOS นะครับ ตัว BIOS กับ CMOS เนี่ยมันจะทำงานคู่กัน และ บางทีก็ถามมาเฮ้ยแล้วไอ้ CMOS เนี่ยนะครับ มันอยู่ในหน่วยความจำไหนมันอยู่ในหน่วยความจำ ROM ครับ ไอ้ตัว BIOS ครับมันอยู่ในหน่วยความจำ ROM ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยความจำหลักเหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ตอนไหนมันจะทำหน้าที่ตอนที่เราเริ่มเปิดเครื่องครับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า BIOS ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเริ่มวิ่งไปตรวจสุขภาพนะครับตรวจสุขภาพเครื่อง เอาง่ายๆมันก็จะไปถามสารทุกข์สุขดิบของอุปกรณ์ทั้งหมดแหละนะครับแต่การที่มันจะไปถามข่าวคนอื่นแล้วจะรู้ว่าเขาปกติไหมเนี่ยนะครับมันก็จะได้ข้อมูลมาแหละว่าเฮ้ยแรมเป็นยังไงบ้างวันนี้สถานะเป็นยังไงฮาร์ดดิสก์วันนี้สถานะเป็นยังไงนะครับหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่มันก็จะวิ่งไปถามทั้งหมดสถานะเป็นยังไงแต่ตัวมันเองเนี่ยมันจะไม่รู้หรอกนะครับว่าเฮ้ยมันปกติไหมมันจะต้องเอาข้อมูลที่มันได้มาเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกับใครครับเปรียบเทียบกับข้อมูลที่อยู่ใน CMOS ครับ เปรียบเทียบ เนื่องจากว่าไอ้ตัว CMOS เองเนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่อะไรครับเขาทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลพื้นฐานของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับนอกจากจะเป็นวันที่และเวลาแล้วเนี่ยเขาเก็บข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดจอภาพ คีย์บอร์ดมีกี่ปุ่มกด จอภาพมีความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ลองมีขนาดกี่นิ้วนะครับ คีย์บอร์ดมีปุ่มกดกี่ปุ่ม เมาส์รองรับความละเอียดในการกดเท่าไหร่ไอ้ตัว CMOS ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ หรือว่าแรมเองก็แล้วแต่ที่ติดอยู่กับเครื่องเนาะทีนี้มาส่วนที่ติดกับเครื่องไม่ว่าจะเป็นแรมเป็นฮาร์ดดิสก์พวกนี้ก็จะไปถามหมดที่แรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง มีความเร็วเท่าไหร่ มีฝุ่นไหมมี มันยังทำงานได้ปกติไหมมันก็จะมาเช็คกับตัวอะไรครับ กับ CMOS ทั้งหมด เพราะ CMOS จะเก็บอุปกรณ์ข้อมูลอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ พอมาเช็คดูแล้วมันยังตรงกันอยู่นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ ถ้าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย มันมีปัญหาครับ ข้อมูลมันไม่ตรงกันละนะครับ ไอ้ตัว BIOS เองเนี่ยจะส่งเสียงนะครับ เราอาจจะเคย ได้ยินนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องแล้วมันมีส่งเสียงตี๊ด ต่างๆเนี่ยตี๊ดสั้นตี๊ดยาวหรือตี๊ดเป็นช่วงเนี่ยจริงๆมันคือเสียงของ BIOS ที่เป็นตัว เขาเรียกว่า แจ้งให้ทราบว่าอุปกรณ์เนี่ยมีปัญหานะครับ อุปกรณ์มีปัญหาจากการที่ไปตรวจสอบแล้วไปเทียบกับ CMOS แล้วตอนที่เปิดเครื่องเนี่ยมันมีปัญหานะ นะครับ บางทีก็หายไประหว่างที่ใช้งานเป็นการเตือนตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับ เราก็ไปแก้ไข ให้เรียบร้อยซะนะครับ ประมาณนั้นนะครับดังนั้นข้อนี้ครับเป็นการเก็บค่าต่างๆของอุปกรณ์ไว้เนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของอยู่ในอุปกรณ์ที่ชื่อว่า CMOS นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับ GUI ครับตัวนี้ย่อมาจากอะไรนะครับ ตัว GUI เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นประเภทหนึ่งของระบบปฏิบัติการครับ เป็นระบบปฏิบัติการ ตัวระบบปฏิบัติการครับหรือว่าตัว OS ตัวนี้ครับ มันจะมีลักษณะใหญ่ๆอยู่ 2 ประเภทแล้วกัน ซึ่งรอบล่าสุดที่มันออกน่าจะเป็นของพทแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นพทแหละนะครับเหมือนเคยได้เฉลยอยู่ เขาถามว่าเฮ้ยระบบปฏิบัติการในข้อใดครับที่มันเป็นลักษณะ Command Line ครับหรือว่าเป็นลักษณะของ Text นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวระบบปฏิบัติการหรือ OS เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆครับนั่นก็คือประเภทที่เป็น GUI ครับ เหมือนโจทย์ข้อนี้เลยนะครับ GUI กับประเภทที่เป็น Command Line ครับ Command Line หรือว่า Text ก็ได้ครับเป็นแบบ Text เป็นคำสั่งแบบ Text เนาะ ตัวนี้นะครับมี 2 ประเภทนะครับ2ประเภทใหญ่ๆ GUI คือประเภทที่เป็นภาพกราฟิก เป็นภาพกราฟิกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทนี้หมดแหละนะครับส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น Windows iOS Android อะไรพวกนี้เวลาที่เราใช้งานเขาเนี่ยเรา เราแค่เอามือเนี่ยไปคลิกใช่ไหมครับ เอามือไปจิ้มจิ้มจิ้มเพื่อใช้งาน หรือเอาเมาส์ไปแค่ไปคลิกคลิกคลิกเฉยๆ ถูกไหมลักษณะนี้ครับเรียกว่า GUI ครับ เป็นประเภทของระบบปฏิบัติการที่ใช้ภาพใช้ไอคอนนะครับ ใช้สัญลักษณ์ในการแทนคำสั่ง เราอยากทำอะไรแล้วก็แค่เอาเมาส์ไปคลิก หรือเอามือไปจิ้มเท่านั้นเองนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งคืออะไรครับ Command Line ตัวนี้เช่นอะไร เช่น DOS ครับ ตัว Microsoft DOS นั่นแหละ ระบบปฏิบัติการประเภทที่เป็นหน้าจอดำๆ แล้วเราต้องการจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะพิมพ์คำสั่งเป็นบรรทัดยาวๆเข้าไปนะครับ ประเภทนี้เรียกว่า Command Line นะครับ มันก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมส่วนใหญ่คนที่จะใช้งานได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านโปรแกรมนะครับ คนทั่วไปไม่สามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่เขาออกประเภท GUI มาก็เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้บุคคลทั่วไปเนี่ยที่ไม่จำเป็นว่าที่จะต้องเรียนด้านคอมพิวเตอร์มาเท่านั้นที่จะใช้งานได้ถูกไหมครับเขาก็เลยออกประเภทนี้มาก็คือเป็นใช้ภาพกราฟิกเหมือนที่เราใช้แหละนะครับ เป็นภาพกราฟิกต่างๆ อยากทำอะไรก็แค่เอานิ้วไปจิ้มที่สัญลักษณ์หรือรูปภาพนั้นๆ แทนนะครับ มันก็จะสะดวกไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานก็ใช้งานได้ทุกคนนะครับ มี 2 ประเภทอะไรใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก DOS นะครับ เป็น text นะครับ เป็นคำสั่งที่เป็นบรรทัดเยอะๆ อยากทำอะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ใช้งานค่อนข้างยาก แต่ถามว่านะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยมันยังมี command line อยู่ในตัว GUI อยู่ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็น GUI หมดแล้วนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเป็น Windows เองเนี่ย เราอาจจะพิมพ์ลงในช่อง search นะครับ แล้วเราลองพิมพ์คำว่า run หรือว่า cmd ก็ได้นะครับ ลอง run ดูก็ได้ มันจะมี text มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งเด้งขึ้นมา เป็นโปรแกรมแหละให้เราพิมพ์ตัว command line เข้าไปได้อยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Mac OS เองก็แล้วแต่ มันก็ยังมีเหมือนกันครับ ก็อยู่ในของตัว Terminal นะครับ เรายังคงสามารถใช้คำสั่งประเภทอะไรครับ command line ในตัว GUI ได้อยู่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีพื้นฐานในด้านโปรแกรมเนี่ยก็สามารถใช้คำสั่งพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นตัว GUI ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากคำว่า Graphic User Interface นะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ 1 นะครับ เป็นตัวที่ระบุว่าเป็นระบบปฏิบัติการประเภทไหนนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการประเภทที่ใช้ภาพและก็กราฟิกในการที่จะนำเสนอให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับการทำงานแบบ multitasking หมายถึงอะไรนะครับ การทำงานแบบ multitasking เนี่ย ข้อนี้นะครับอยากจะให้เราแยกคำออกก่อนนะครับ มีคำว่า multi กับคำว่า tasking ก่อนนะครับ ไอ้คำว่า multi เนี่ยมันไปผสมกับคำอื่นเยอะเหมือนกันนะในทางด้านคอมเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า multi อะไรครับ multi media นะครับ เป็นไปผสมกับคำว่า media ได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็น multi อะไรครับ multi user ก็ได้นะครับ หรือเป็นอะไรอีกครับ เป็น multi processing ก็ได้นะครับ พวกนี้ครับมันไปผสมกับคำอื่นเยอะไปหมดครับ มันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมันจะต้องผสมกับคำนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ไอ้ multi เนี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเยอะถูกไหมครับ แปลว่าเยอะหรือหลายๆอันนะครับ อ่ะ แปลว่าเยอะหรือหลายๆอยู่แล้วคำว่า multi นะครับ สาเหตุที่ให้เอาคำนี้สาเหตุที่อธิบายเพิ่ม เพราะอะไร เพราะไอ้ multi เนี่ยในทางคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีเนี่ยมันไปผสมกับคำอื่นเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน พอเรารู้แล้วครับว่าไอ้ multi เนี่ยมันแปลว่าเยอะ มันแปลว่าหลายอย่างเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูคำข้างหลังแล้วแหละว่าอะไรที่มันเยอะนะครับ เช่น media แสดงว่ามันมี media เยอะ media คืออะไรครับ media ก็คือสื่อนะครับ สื่ออาจจะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นเสียง ถ้าเป็นเสียงอย่างเดียวก็ไม่ถือว่า multi ถูกไหมครับ อาจจะเป็นภาพ ถ้าเป็นภาพอย่างเดียวก็อาจจะไม่ถือว่าเป็น multi นะครับ อาจจะเป็นกราฟิก อาจจะเป็นข้อความก็ได้ พวกนี้ครับ ถ้ามันแยกกันเนี่ย มันก็คือตัวสื่อตัวหนึ่งเท่านั้น มันคือ media ตัวหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่มันรวมกันเนี่ย เราเรียกว่ามัลติมีเดีย มีอะไรบ้างที่มันเป็นลักษณะของการมัลติมีเดียหรือรวมกัน เช่นวิดีโอที่เราดูถูกไหมครับ วิดีโอที่เราดู หนังที่เราดู ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus อะไรพวกนี้ครับ พวกนั้นนะครับมันคือ media มันเกิดจากการรวมทั้งภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว มีทั้งตัวอักษร มีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งอะไรพวกนี้ เป็นการรวมกันของสื่อหลาย ๆ ชนิดเข้าด้วยกันเรียกว่ามัลติมีเดีย multi user ล่ะคืออะไร multi user เนี่ยก็แสดงว่าหลายคนละ user แปลว่าผู้ใช้ถูกไหมครับ แสดงว่ามีผู้ใช้เป็นไงครับ หลายคนถูกไหมผู้ใช้หลายคน การใช้งานของผู้ใช้หลายคนนี่ครับ ลักษณะนี้เรียกว่าอะไรครับ multi user ครับ อันนี้นะ multi user คำว่า multi user เนี่ยไม่ใช่ว่า คน ใน A ก็ใช้เครื่องของตัวเอง ใน B ก็ใช้เครื่องของตัวเอง ใน C ก็ใช้เครื่องของตัวเอง ลักษณะนี้ไม่เรียกว่า multi user ครับ เราเรียกว่า user ใคร user มัน multi user เนี่ยหมายถึงเราสามารถที่จะใช้งานเครื่องเดียวกันเนี่ยได้มากกว่า 1 คน อาจต้องเป็นเครื่องเดียว แล้วมีคนเข้ามาใช้งานเนี่ยมากกว่า 1 คน ถึงจะเรียกว่า multi user นะครับ ไม่ใช่ใช้เครื่องใครเครื่องมันนะ ต้องเป็นเครื่องเครื่องเดียวนี่แหละ แล้วทุกคนมาใช้ได้นะครับ เรียกว่า multi user รวมทั้งใช้ในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะครับ เรียกว่า multi user นะครับ ตัวต่อมา multi processing คือการประมวลผลหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะครับ ตัวนี้นะ ประมวลผล ประมวลผลหลายงานครับ เป็นการประมวลผลหลายงานพร้อมๆกัน แน่นอนว่ามันเกิดอยู่แล้ว ตัวเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยแทบทุกอย่างแหละ แทบทุกแอปพลิเคชัน แทบทุกโปรแกรม แทบทุกอุปกรณ์นะครับ แทบทุก device จะเป็นแบบ process multi process อยู่แล้วนะครับ จริงๆเราแค่ เล่นเกมก็ได้ น่าจะใกล้ตัวดี แล้วเล่นเกมเนี่ย ถามว่ามันเกิดแบบ multi processing ไหม เกิดครับ ในเกมหนึ่งเกมเนี่ยมันไม่ได้มีคำสั่งแค่คำสั่งเดียวแน่ๆนะครับ มันมีหลายล้านคำสั่งเกิดขึ้นแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ rune ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกของถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนานามันมีคำสั่งย่อยเป็นร้อยเป็นล้านคำสั่ง แล้วก็ ในเรื่องของอะไรอีกครับ กราฟิกอีกถูกไหมกราฟิกที่เราเห็น สวยงามเนี่ยนะครับ อันนั้นก็คือคำสั่งเหมือนกัน ดังนั้นใน 1 วินาทีเนี่ยมันประมวลผลหลายพันล้านคำสั่งอาจจะเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะเกิดหลายล้านหลายสิบล้านคำสั่งก็เกิดขึ้นได้ ลักษณะนี้ครับเรียกว่า multi processing นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดแล้ว ตัวต่อมาตัวสุดท้ายที่เป็นโจทย์ถาม multitasking นะครับ tasking คือการ อะไรครับ คือการที่เราเนี่ยไปใช้งาน เขาเรียกว่าโปรแกรมเนี่ยหลายๆโปรแกรมพร้อมกันได้นะครับ ตัวนี้นะตอบข้อ2นะครับ เรียกใช้โปรแกรมหลายๆตัวพร้อมกันได้ แน่นอนครับว่าการใช้งานพร้อมกันในที่นี้เนี่ยคือการที่มา standby ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องดูพร้อมกันเกี่ยวไหมครับ อาจจะเป็นการแบ่ง 2 หน้าจอก็ได้ หรือดูหน้าจอเดียวแหละ แต่ว่ามันมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเนี่ยทำงานอยู่เบื้องหลังอยู่พื้นหลัง ลักษณะนี้ก็เรียกว่า multitasking ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือการเปิดโปรแกรมขึ้นมาพร้อมๆกันมากกว่า 1 โปรแกรม เรียกว่า multitasking นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 นะครับ